แกล้งโง่ ณ หมู่บ้านหนองกระทุม ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนาเขียวขจี และลำคลองสายเล็กๆไหลผ่านกลางหมู่บ้าน มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าทูล อาศัยอยู่กับแม่เฒ่าในเรือนไม้ใต้ถุนสูง เขาเป็นชายหนุ่มชาวบ้านธรรมดาซื่อๆ หน้าตาไม่โดดเด่นลัก แถมเสื้อผ้าที่ใส่ก็เก่าซ้ำ จนชาวบ้านบางคนก็อดหัวเราะขำไม่ได้ แต่ถึงจะดูซื่อ ทูลก็เป็นคนขยันขันแข็ง ไม่เกี่ยงงานหนัก และไม่เคยปริปากบ่น เมื่อใครในหมู่บ้านขอแรงไปช่วยงาน ทูลก็ยิ้มรับและไปช่วยแทบทุกครั้ง พวกชาวบ้านบางคนจึงมองทูลว่าโง่ เชื่อคนง่าย ใครหลอกอะไรก็เชื่อหมด แต่ทว่าความเป็นจริงแล้ว ทูลเท่านั้นเป็นคนที่มีหัวคิดเฉียบคม และสายตาไวพอๆกับตานก เขาแค่เลือกที่จะไม่แสดงออก เพื่อจะได้เห็นธาตุแท้ของคนรอบข้าง เขามักพูดกับแม่เฒ่าเป็นประจำว่า แกล้งโง่ไว้ก่อน คนจะได้เผลอ อยู่มาวันหนึ่งในฤดูเกี่ยวข้าว ขณะที่ทูลกำลังช่วยชาวบ้านเกี่ยวข้าวอยู่ในทุ่ง ละออ หญิงสาวสวยที่เพิ่งกลับมาจากการเรียนหนังสือในเมือง เดินผ่านมาพอดี เธอสังเกตเห็นว่าทูลโดนชาวบ้านบางคนพูดจาล้อเลียน ทั้งเรื่องเสื้อผ้า ทั้งเรื่องที่ทำตัวเป็นเบ้ให้คนอื่นโดยไม่คิดค่าจ้าง แต่ละออไม่เห็นด้วยกับสิ่งนั้นเลย เธอเคยได้ยินจากแม่เฒ่าว่า ทูลไม่ใช่คนโง่ แต่แกล้งโง่เพื่อดูใจคน และเธอก็เริ่มสังเกตพฤติกรรมของเขาอย่างตั้งใจ ในขณะเดียวกัน หญิงอีกคนหนึ่งในหมู่บ้านชื่อว่าเจ๊ตุ่ม ซึ่งมีฐานะร่ำรวยจากการค้าขาย มีร้านของชำอยู่กลางหมู่บ้าน ก็เริ่มให้ความสนใจทูล เพราะได้ยินว่าทูลได้มรดกเป็นที่ดินผืนใหญ่ที่ล้อมลำคลอง ทูลยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับที่ดินนั้น จึงปล่อยให้รกร้างอยู่ เจ๊ตุ่มวางแผนจะเข้าหาทูล โดยทำทีเป็นห่วงใย เอาขนม เอากับข้าวมาให้ถึงบ้านทุกวัน พูดจาเอ็นดูปนเหน็บว่า นี่ทูลจ๊ะ คนดีๆแบบเธอเนี่ย หายากในหมู่บ้านเราเลยนะ เดี๋ยวนี้คนมันฉลาดแต่ไม่จริงใจ มีแต่ทูลเท่านั้นแหละที่น่าไว้ใจ ทูลยิ้มรับอย่างซื่อๆไม่ปฏิเสธ หรือแสดงอาการหวั่นไหวใดๆทั้งสิ้น ละออเห็นดังนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก จึงไปแอบพูดเตือนทูลในวันหนึ่ง เออนี่พี่ทูลรู้ไหม เจ๊ตุ่มน่ะ พอลับหลัง เจ๊ก็พูดไม่ดีเกี่ยวกับพี่ทูลสารพัดเลยนะ ฉันได้ยินมากับหูของฉันเลย ทูลหัวเราะเบาๆก่อนตอบว่า ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ พี่รู้ละออ พี่รู้มานานแล้วแหละว่าเจ๊แกทำอะไรไว้ แต่บางอย่างถ้าไม่ให้เขาแสดงออกมาเอง เราก็ไม่มีหลักฐานในใจให้ตัดสินนะสิ ละออประหลาดใจในคำพูดนั้น เธอเริ่มเข้าใจว่าทูลไม่ได้โง่ แต่เขาฉลาดกว่าที่ใครๆคิด วันหนึ่ง เจ๊ตุ่มเสนอให้ทูลเซ็นเอกสารให้เธอเช่าที่ดินผืนนั้น โดยบอกว่าจะปลูกผักปลอดสารพิษ จะเอามาทำเป็นแปลงเพาะปลูกช่วยชาวบ้าน ทูลฟังเงียบๆแล้วบอกกลับมาว่า อ๋อ ได้สิครับ ถ้างั้นพรุ่งนี้เจ๊ตุ่มมาที่ดินได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเจ๊ไปดู วันรุ่งขึ้น เจ๊ตุ่มแต่งตัวสวยจัดจ้านมาที่ดินผืนนั้น พบว่าทูลพาละออ และชาวบ้านอีกหลายคนมายืนรออยู่ ก่อนที่ทูลยิ้มแล้วพูดมาว่า ผมคิดว่าถ้าที่ดินนี้จะใช้ทำประโยชน์ ก็ควรทำให้ทุกคนได้ใช้ร่วมกันครับเจ๊ ไม่ใช่ให้คนคนเดียวได้ผลประโยชน์ ผมจะไม่ให้เช่า แต่ผมจะให้ใช้ทำเป็นแปลงผักกลางหมู่บ้าน ใครไม่มีที่ก็มาใช้เพาะปลูกได้นะครับ ชาวบ้านพากันเฮด้วยความยินดี ในขณะที่เจ๊ตุ่มสีหน้าเปลี่ยนไปในทันที แล้วพูดเสียงดังกลบเกลื่อนว่า อุ๊ย ดีจ้ะ ดีมากเลยจ้ะพ่อทูล เห็นไหมล่ะละออ เจ๊บอกแล้วว่าทูลเป็นคนมีน้ำใจ ละออยิ้มแห้งๆ แล้วหันไปกระซิบกับทูลว่า เออนี่พี่ทูล แล้วนี่พี่ยังจะแกล้งทำเป็นโง่ไปอีกนานไหมเนี่ย ทูลหัวเราะในลำคอแล้วตอบว่า บางครั้งการที่ไม่รีบตัดสินใคร ก็ทำให้เราเห็นมากกว่าที่ตาเห็นนะละออ นับแต่นั้นเป็นต้นมา คนในหมู่บ้านเริ่มมองทูลใหม่ จากชายหนุ่มซื่อๆ กลายเป็นคนที่ใครๆก็ให้ความเคารพ ส่วนละออเองก็มักจะเดินเคียงข้างเขาเสมอ เวลามีใครมาขอให้ช่วยเหลือ ส่วนเจ๊ตุ่มก็ยังคงเป็นคนเดิม เพียงแต่รู้ตัวแล้วว่าทูลไม่ใช่คนที่หลอกใช้ได้ง่ายๆอีกต่อไป แต่เจ๊ตุ่มก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ วันหนึ่งเธอเดินทางเข้าตัวเมืองไปหาเพื่อนสนิทที่เป็นทนายความ และกลับมาพร้อมเอกสารหลายแผ่นในมือ เธอวางแผนใหม่ทันที คราวนี้ไม่ใช่การหว่านล้อม แต่เป็นการเปิดร่วมทุนปลูกดอกไม้เพื่อส่งไปขายต่างประเทศ เธอเชิญชาวบ้านมาฟังแผนการในศาลาหมู่บ้าน แล้วบอกกับชาวบ้านว่า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านหนองกระทุมทั้งหลายเจ๊ตุ่มมาแล้วจ้า วันนี้เจ๊มีสิ่งดีๆ มามอบให้กับพี่น้องทุกคนด้วยนะจ๊ะ เริ่มเลยแล้วกันนะ คือว่า โครงการนี้จะเป็นการร่วมทุนกับพี่ๆน้องๆ เพื่อปลูกดอกไม้ส่งไปขายต่างประเทศนะจ๊ะ จะทำให้พี่น้องทุกคนรวยไปพร้อมกัน และมีรายได้ประจำด้วยนะ และใครที่มีที่ดิน แปลงปลูกจะได้ค่าเช่าเพิ่มอีก ส่วนถ้าใครไม่มีที่ก็ได้ทำงานเป็นลูกจ้าง เจ๊เองจะลงเงินให้ก่อนทั้งหมด ดีไหมทุกคน ชาวบ้านฟังแล้ว หลายคนเริ่มลังเล บ้างก็หวังดี บ้างก็โลภ ทูลกับละออเองก็มาร่วมฟังด้วย หลังจากฟังจนจบ ทูลยกมือถามกลับเบาๆว่า เจ๊ตุ่มครับ แล้วถ้าเกิดว่าโครงการขาดทุนล่ะ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบครับ เจ๊ตุ่มยิ้มแล้วตอบว่า อ๋อก็แบ่งกันรับสิจ้าพ่อทูล แต่ไม่ขาดทุนหรอกเจ๊มั่นใจ ละออมองตาทูลแล้วรู้ทันทีว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ทูลยิ้มมุมปากก่อนจะพูดว่า นั้นผมขอเวลาศึกษาโครงการนี้ก่อนนะครับ แล้วจะเรียกชาวบ้านมาประชุมกันอีกทีวันพระหน้า ขอให้เจ๊ตุ่มนำเอกสารมาให้ผมดูด้วยครับ เจ๊ตุ่มหน้าสลด แต่ก็พยักหน้าอย่างเสียไม่ได้ เธอเริ่มรู้แล้วว่า ถ้าจะหลอกทูลต้องใช้มากกว่าคำหวาน จนกระทั่งวันเวลาผ่านไป เมื่อวันพระมาถึง ทูลเรียกประชุมชาวบ้านที่ศาลาใหญ่ พร้อมกับเชิญผู้ใหญ่บ้านและครูเดือนที่เป็นคนรู้กฎหมายมาช่วยตรวจสอบเอกสารด้วย เจ๊ตุ่มแต่งตัวเต็มยศนำแผนโครงการหนาเตอะมาวางบนโต๊ะ หวังจะสร้างภาพว่ามีการวางแผนอย่างมืออาชีพ แต่เธอไม่รู้ว่าทูลกับละออได้ขอให้ครูเดือนช่วยตรวจสอบเบื้องหลังบริษัทที่เจ๊ตุ่มอ้างว่าจะส่งออกดอกไม้ ครูเดือนลุกขึ้นพูดเสียงชัดเจนกลางศาลา ดิฉันได้ตรวจสอบเอกสารและชื่อบริษัทแล้วค่ะ พบว่าเป็นบริษัทที่ถูกเพิกถอนทะเบียนไปเมื่อ 3 ปีก่อน และไม่มีการส่งออกใดๆจริง อย่างที่กล่าวอ้างเลย เสียงกลุ่มชาวบ้านฮือฮาดังขึ้นทันที ฮะ อะไรนะ เอ้า ใช่ใช่ แบบนี้พวกมิจฉาชีพชัดๆเลย เจ๊ตุ่มถึงกับหน้าเสีย เงียบงัน ก่อนที่จะพูดขึ้นมาเบาๆว่า เออใจเย็นๆกันก่อนนะพี่น้องทุกคน คืออย่างนี้นะ เจ๊ก็แค่จะลองดูว่าคนในหมู่บ้านยังไว้ใจเจ๊อยู่ไหม ก็แค่นั้นเองนะ ชาวบ้านพากันตะโกนขับไล่เจ๊ตุ่ม โอ้โห เจ๊ตุ่มแค่นี้ก็พูดติดอ่างแล้วว่ะ ใช่ ไอ้พวกโกหกหลอกลวง ไปไปออกไปเลย เจ๊ตุ่มออกไป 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 ทูลยืนขึ้นช้าๆ แล้วพูดเสียงเรียบว่า ความเชื่อใจมันไม่ใช่ของที่เอามาลองเล่นได้ครับเจ๊ ใครคิดจะทำดีก็ควรเริ่มจากความจริงใจ ไม่ใช่จากแผนลวง ชาวบ้านพากันถอนหายใจอย่างโล่งอก บางคนหันมาขอบคุณทูล บางคนกล่าวขอบโทษที่เคยดูแคลนเขา ละออยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ แล้วได้พูดเบาๆออกมาว่า บางทีความเงียบก็เสียงดังกว่าคำพูดนะพี่ทูล ทูลหันมายิ้มแล้วตอบว่า ใช่แล้วจ้ะละออ แต่วันนี้เสียงเราทั้งสองคนได้ช่วยให้คนทั้งหมู่บ้านได้ยินความจริงแล้วนะจ๊ะ ส่วนเจ๊ตุ่ม เธอก็ถูกจับและรับผลกรรมกับสิ่งที่ทำไว้นั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่หวังผลประโยชน์จากความไม่รู้ของผู้อื่น อาจตกหลุมที่ตนเองขุดไว้ เพราะสติปัญญาไม่ได้อยู่ที่ปากหรือเงินทอง แต่อยู่ที่ความซื่อตรงและไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนจะไว้ใจใคร อย่ารีบด่วนตัดสินใครจากเปลือกนอก เพราะบางครั้งคนที่ดูเหมือนโง่อาจฉลาดกว่าที่เราคิด และคนที่พูดดีอาจไม่ใช่คนดีเสมอไป ความจริงใจไม่ต้องพูดเยอะ ขอแค่ให้เห็น ส่วนความหลอกลวงต่อให้พูดเพราะเพียงใดก็ยากจะยืนยาวในใจคน ความโง่ที่แกล้งแสดงอาจปกป้องเราจากคนที่คิดร้าย ในบางครั้งการไม่เปิดเผยความสามารถที่แท้จริงออกไปในทันที อาจทำให้เรามีโอกาสสังเกตคนรอบข้างได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ว่าใครหวังดีกับเรา ใครหวังผลประโยชน์กับเรา ความเงียบและความอดทนสามารถเผยท่าแท้ของคนได้ โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลย คนที่ดูซื่ออาจไม่ใช่คนโง่เสมอไป สังคมมักตัดสินคนจากเปลือกภายนอก จากการพูดจา ท่าที หรือรูปลักษณ์ แต่แท้จริงแล้ว คนที่เงียบ คนที่ยอมให้คนอื่นพูดนำ อาจเป็นคนที่รู้ทุกอย่าง เพียงแต่เขาเลือกที่จะนิ่ง ความฉลาดที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะใคร แต่อยู่ที่การรักษาความถูกต้องโดยไม่ต้องใช้เล่ห์กล ทูลไม่ได้ตอบโต้เจ๊ตุ่มด้วยความโกรธหรือความพยาบาท แต่เขาใช้สติ ไตร่ตรองและความจริงใจในการจัดการกับสถานการณ์ นั่นคือความฉลาดที่สง่างามและน่าเคารพที่สุด ความดีแท้ต้องมาจากใจไม่ใช่จากคำพูด เจ๊ตุ่มพูดจาดีต่อหน้าคนอื่น แต่ในใจกลับแฝงไปด้วยความโลภและเจ้าเล่ห์ สุดท้ายแล้วความดีปลอมๆเหล่านั้นก็เผยท่าแท้จนคนอื่นมองเห็น ในทางตรงข้าม ละออและทูลแสดงความดีผ่านการกระทำจึงได้รับความไว้วางใจจากผู้คนโดยไม่ต้องเอ่ยคำอวดอ้างใดๆ ความยุติธรรมและการเสียสละคือรากฐานของสังคมที่ดี การที่ทูลยกที่ดินให้เป็นแปลงผักกลางหมู่บ้าน เป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละเพื่อส่วนรวม การคิดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว ย่อมนำพาชุมชนให้เข้มแข็งและอบอุ่นนั่นเองค่ะ จบบริบูรณ์ ช่อง Niyom Nitan เสียงเล่าจบแล้วนะคะสำหรับวันนี้แอดและทีมงาน Niyom Nitan ต้องขอตัวลาไปแต่งเขียนสร้างสรรค์นิทานเรื่องต่อไปก่อนนะคะ และเพื่อนๆทุกคนสามารถกดเลือกรับฟังนิทานเสียงเล่าสนุกฟังเพลิดเพลิน ได้ที่ช่อง Niyom Nitan เรื่องต่อไปกันได้เลยนะคะ และถ้าหากฟังนิทานเสียงแล้วชอบ นิทานเรื่องนี้ เพื่อนๆก็สามารถกดปุ่มขอบคุณ เพื่อมอบเป็นค่าขนมให้กับแอดและทีมงานได้นะคะ และขอฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและช่วยเป็นแรงผลักดันให้กับช่องของพวกเราด้วยล่ะค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ